ท้องฟ้าสีหม่นในยามพลบค่ำของหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดกับชายป่าจึงถูกปกคลุมไปด้วยสายหมอกบางเบา เสียงนกแสกร้องประสานกับเสียงสวดมนต์ ดังลอดมาจากวัดแห่งนั้น ชาวบ้านต่างเตรียมพร้อมพักผ่อนเอาแรงเพื่อลุกขึ้นมาเผชิญกับโลกธรรมแปดในวันพรุ่ง
ตัมมยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเต
หลวงพ่อคำปัน เกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ภายในโบสถ์ทันใดนั้นท่านก็ได้กลิ่นคาวเลือดโชยมาเตะจมูก กลิ่นคาวเลือดนั้น รุนแรงจนทำให้ท่านถึงกับน้ำตาซึมออกมาด้วยความสะอิดสะเอียนจนแทบจะอาเจียน จากนั้นหลวงพ่อท่านก็ลืมตาขึ้นมาพึมพำกับตัวเองว่า กลิ่นคาวเลือดมาจากไหนกัน ทันใดนั้นท่านก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากทางป่าท่านรีบลุกขึ้นจากอาสนะแล้วเดินออกไปดู แล้วท่านก็พบว่า ตาแก้วพรานเก่าที่กำลังออกไปล่าสัตว์กำลังวิ่งหนีตายมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้นหรือโยมแก้ว เปรตมีเปรตออกอาละวาดครับหลวงพ่อ เปรตที่ไหนจะออกมาอาละวาดกันละโยม อย่างมากก็มาหวีดร้องขอส่วนบุญ ไหนโยมแก้วพาอาตมาไปดูหน่อย หลวงพ่อคำปันรีบเดินตามตาแก้วไปยังป่าที่เปรตอาละวาดทันที แล้วท่านก็ต้องตกใจเพราะเบื้องหน้าของท่าน ก็ได้พบกับเปรตตัวสูงใหญ่มีผิวหนังสีดำแดงเน่าเฟะดวงตาสีแดงฉาน แม้ว่าปากจะไม่ได้เล็กเท่ารูเข็มแต่มือและเท้าก็ยังคงใหญ่เท่าใบลาน ร่างกายที่ดูผอมแห้งแต่กลับเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อจนดูเหมือนกับยักษ์มากกว่าเปรตที่หลวงพ่อคำปันเคยรู้จัก และเจ้าเปรตตนนี้ ก็กำลังแทะกินศพของคนตายอย่างอร็ดอร่อยพร้อมกับหันหน้ามามองหลวงพ่อคำปัน อย่างไม่เกรงกลัว ตาแก้วนี่มันเปรตแบบไหนกันมันไม่มีในตำราที่อาตมาเคยเรียนนะ อ้าวหลวงพ่อมาถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครล่ะ ทันใดนั้นก็มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยสักเดินแหวกหลวงพ่อคำปันกับตาแก้วเข้ามาก่อนที่จะเงยหน้ามองเปรตตนนั้นด้วยสีหน้าหม่นหมองพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาลอยๆว่า เปรตตนนั้นข้าขนานนามมันว่าเปรตปอบเดิมทีตอนยังมีชีวิตอยู่มันผู้นั้นคลั่งในวิชาคุณไสยอาคม จนเกิดการกระทำผิดครูบาอาจารย์ ถูกอวิชชาเข้าแทรกจนกลายเป็นปอบและในขณะนั้นมันกลับฆ่าบุปการีของตนเองแล้วลงมือกินตับไตไส้พุง และสุดท้ายก็ถูกผู้มีวิชาอาคมแข็งกล้ามาปราบมันลงได้ แต่ด้วยดวงจิตอันชั่วร้ายและบาปกรรมนั้นจึงส่งให้มันมาเกิดเป็นภพภูมิของเปรต ที่มีอวิชชาเข้าครอบงำดังปอบตนหนึ่ง มันจึงมีสภาพเช่นนี้ หลวงพ่อและตาแก้วเมื่อได้ฟังต่างก็อ้าปากค้างถึงในสังสารวัฏที่จัดสรรให้มีอสุรกายเช่นนี้ได้เกิดขึ้น แล้วท่านสามารถจัดการมันได้หรือไม่ หนุ่มนักพรตหันมามองหน้าหลวงพ่อและตาแก้วแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรก่อนที่จะท่องคาถาเสกมีดหมอทำให้มีดเล่มนั้นเป็นประกายระยิบระยับ แล้วก็ปามีดนั้นไปทางเปรตปอบทันที มีดหมออันศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกไปด้วยความเร็วแต่พอเข้าใกล้รัศมีของเปรตปอบตนนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอกลับมาลายหายไปกลายเป็นเพียงมีดธรรมดาเล่มหนึ่ง เอ็งนะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> แม้แต่มีดเทพศาสตราก็ทำอะไรมันไม่ได้หรือนี่จากนั้นเปรตปอบก็ยกเท้าขึ้นกระทืบลงบนพื้นดินเสียงกำมนาดดังสะเทือนเลื่อนลั่นป่าทำเอาบรรดาสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นต่างหนีกระเจิดกระเจิง คราวนี้ขออาตมาลองบ้าง จากนั้นหลวงพ่อคำปันก็ได้นั่งลงทำสมาธิเดินจิตเข้าสู่จตุตถญาณเพื่อให้จิตทรงพลังถึงที่สุดก่อนที่จะถอยออกมาสู่ขั้นอุปจารสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาออกไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น รัศมีอันแรงกล้าของพลังเมตตาค่อยๆแผ่ออกมาจากตัวหลวงพ่อคำปันด้วยพลังนั้นถึงกับทำให้บรรดาสัตว์ป่าที่แตกตื่นอยู่นั้นสงบลง แต่แล้วก็มีเสียงตวาดก้องดังสวนขึ้นมาว่า กูไม่รับ เปรตปอบยังฟาดมืออันใหญ่โตของมันมาทางหลวงพ่อคำปันอีกด้วยหลวงพ่อระวัง แต่ด้วยพลังพุทธคุณที่เกิดจากกำลังจิตขั้นสูงก็ได้เป็นเกราะกำบังจากการโจมตีของเปรตปอบตนนั้นได้ ต่างกันกับตาแก้วที่ตอนนี้ไร้ซึ่งการป้องกันใดๆ ก็เหลือแต่เองสินะ <laughs> ตาแก้วยืนขาสั่นด้วยความหวาดกลัวเพราะตอนนี้มืออันใหญ่โตนั้นได้ถูกฟาดลงมาทางตาแก้วแล้ว เสียงมือของเปรตปอบกระแทกกับพื้นดินพร้อมกับบดขยี้ตาแก้วจนร่างแหลกเละไม่มีชิ้นดีราวกับว่าตาแก้วนั้นเป็นเพียงแมลงตัวหนึ่งเท่านั้น อ้าวออกแรงเยอะไปหน่อยไม่เหลือซากให้ข้าได้กินเลย หลวงพ่อรีบหนีเถอะกลับไปตั้งหลักกันก่อน คิดจะหนีข้านั่นเหรอไม่มีทางหรอก แต่ทันใดนั้นเองเหล่าดวงวิญญาณที่ถูกเปรตปอบฆ่าตายไปนั้น ต่างก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มาเกาะขาของเปรตปอบไม่ให้ไปไหน หนุ่มนักพรตกับหลวงพ่อจึงอาศัยจังหวะนี้หนีเข้าป่าแทนที่จะไปทางหมู่บ้านเนื่องจากกลัวบรรดาชาวบ้านจะโดนลูกหลงไปด้วย เมื่อทั้งสองเข้าสู่ป่าลึกได้ประมาณหนึ่ง ก็ตัดสินใจหยุดพักกันชั่วครู่ เราพักกันตรงนี้ก่อนเถอะหลวงพ่อ หนุ่มนักพรตและหลวงพ่ออาศัยต้นไม้ใหญ่พร้อมกับก่อกองไฟเล็กๆขึ้นมา ความเงียบของป่าค่อยๆกลืนกินทั้งสอง จนกระทั่งหลวงพ่อคำปันเอ่ยขึ้นมาว่า ดูเหมือนโยมจะรู้จักเปรตปอบตนนี้ดีนะ หนุ่มนักพรตก้มหน้าลงด้วยสีหน้าอันเศร้าสร้อยก่อนจะตอบหลวงพ่อไปว่า ใช่ครับ รู้จักดี เพราะเปรตปอบตนนั้น ก็คือพ่อของผมเอง หลวงพ่อถึงกับทำสีหน้าไม่ถูกได้แต่อาศัยเงาของความมืดบดบังใบหน้าเพื่อซ่อนความเวทนาสงสารของตัวเองเอาไว้ เพราะรู้ว่าชายหนุ่มนักพรตไม่ต้องการให้ใครมาสงสารเอ็นดูในชะตาชีวิตของตน แล้วหนุ่มนักพรตก็เล่าให้ฟังต่อว่า เมื่อครั้งผมยังเด็กจำความได้ พ่อก็เล่นคุณไสยมนต์ดำแล้ว มิหนำซ้ำยังทำคุณไสยใส่แม่ของผมเองด้วย แม่ทนทุกข์ทรมานกับคุณไสยต่างๆที่พ่อกระทำ จนกระทั่งตาย ในที่สุดพ่อก็โดนผีปอบเข้าสิง สุดท้ายพ่อก็โดนอาจารย์ขมังเวทปราบจนตายกลายไปเป็นเปรตปอบ ออกอาละวาดจนถึงทุกวันนี้แล้วอาจารย์ขมังเวทก็ได้รับผมไปเป็นลูกศิษย์ในฐานะที่ผมเป็นลูก ก็อยากจะหยุดการกระทำชั่วของพ่อตนเอง แต่ไม่ว่าจะเจอกันครั้งใดก็ไม่สามารถทำอะไรเปรตปอบตนนั้นได้เลย แล้วเปรตปอบตนนั้นจำโยมได้หรือไม่ หนุ่มนักพรตได้แต่ส่ายหน้าเพราะมั่นใจว่าเปรตปอบตนนั้นจำตนไม่ได้แน่นอน แล้วแบบนี้โยมจะจัดการต่อไปอย่างไร หนุ่มนักพรตมองหน้าหลวงพ่อก่อนที่จะเล่าว่าตนนั้นได้รับถ่ายทอดตำราโบราณจากอาจารย์มันมีวิชาอยู่แขนงหนึ่งที่ต้องอาศัยการเพ่งจิตของสองคนรวมกันเพื่อเปิดประตูนรก และเมื่อประตูนรกเปิดเหล่าวิญญาณบาปทั้งหลายก็จะออกมาเพื่อดึงเปรตปอบเข้าไปเพื่อกักขังไว้ในนรกชั่วนิจนิรันดร์ หลวงพ่อคำปันฟังดังนั้นก็รู้ได้ในทันทีว่าสองคนนั้นก็คงไม่พ้นตัวหลวงพ่อและหนุ่มนักพรตนั่นเอง ทันใดนั้นเสียงแหวกของป่าก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าเปรตปอบได้ตามมาถึงแล้ว มันมาเร็วกว่าที่คิดครับหลวงพ่อท่านรีบเพ่งจิตไปตรงพื้นดินตรงหน้าเร็วเข้า แล้วหลวงพ่อก็ทำการเพ่งจิตลงไปยังพื้นดินนั้นส่วนหนุ่มนักพรตก็ท่องคาถาเปิดประตูนรก แล้วพื้นดินตรงหน้าก็เกิดรอยแยกขึ้นพร้อมกับเปลวไฟลุกท่วมพื้นดินแสดงว่าประตูนรกนั้นได้เปิดขึ้นมาแล้ว เสียงหวีดร้องของเหล่าดวงวิญญาณในนรกดังระงมในขณะเดียวกันเปรตปอบตนนั้นก็ได้มาถึงพอดี เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายในนรกต่างพากันกรูออกมาจากประตูเพื่อดึงตัวเปรตปอบเข้าไปอยู่ในนรกด้วยกัน และเปรตปอบเองก็ไม่สามารถที่จะหยุดการกระทำเหล่านั้นได้ แต่แล้วจู่ๆเปรตปอบก็เอ่ยชื่อของหนุ่มนักพรตขึ้นมา สลันหยุดท่องคาถาเถอะนะปล่อยพ่อไปเถอะ ทันทีที่หนุ่มนักพรตได้ยินดังนั้นก็ตกใจรีบหยุดท่องคาถาในทันที จึงทำให้ประตูนรกนั้นปิดลง พร้อมกับเหล่าดวงวิญญาณที่ถูกดึงกลับเข้าไปในประตู <laughs> โง่เง่าสิ้นดี ข้าพูดแค่นี้ก็เชื่อด้วย จากนั้นเปรตปอบก็ท่องคาถาคุณไสยมนต์ดำทำให้บริเวณนั้นคลักคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและความตาย ในตอนนี้พลังจิตของหลวงพ่อคำปันและหนุ่มนักพรตก็ได้อ่อนกำลังลงไปมากแล้ว หนุ่มนักพรตและหลวงพ่อคำปันที่โดนคุณไสยก็ได้กระอักเลือดออกมากองใหญ่ โยมคราวนี้เห็นทีพวกเราจะไม่รอดแล้ว ขอให้โยมปล่อยวางทุกสิ่งเพื่อจิตสุดท้ายจะได้เป็นกุศล จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ ในขณะที่หลวงพ่อคำปันเทศนาให้หนุ่มนักพรตฟังพร้อมกับเตรียมใจก่อนตายนั้นจู่ๆดวงจิตของท่านเองก็รวมเข้าสู่วิปัสสนาญาณโดยอัตโนมัติ จนกระทั่งเกิดธาตุรู้ขึ้นมาในจิตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และขณะที่จิตเข้าไปสัมผัสถึงธาตุรู้นั้น ก็เหมือนกับดังเปิดกะลาคว่ำให้หงายออกพลังธาตุรู้แผ่ออกไปโดยรอบจนกระทั่งล้างอวิชชาของเปรตปอบจนสิ้น และเมื่อพลังของธาตุรู้สัมผัสกับตัวเปรตปอบนั้นจิตสำนึกที่แฝงอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเปรตปอบก็ได้ตื่นขึ้นนั่นก็คือ จิตวิญญาณของพ่อนักพรตหนุ่มนั่นเอง จากนั้นเปรตพ่อนักพรตก็เหลือบดูร่างกายของตนเองที่ไม่ต่างอะไรกับอสุรกายตนหนึ่งแล้วก็เกิดสลดสังเวชใจในบาปกรรมของตนที่ได้เคยกระทำมา ก่อนที่จะมองหน้าลูกชายของตนพร้อมกับเอ่ยออกมาว่า สลันลูกพ่อ ท่องคาถาเปิดประตูนรกอีกทีเถอะ พ่อพร้อมจะไปชดใช้กรรมที่นั่นแล้ว หนุ่มนักพรตมองหน้าเปรตปอบซึ่งในตอนนี้แววตาก็กลายเป็นแววตาของบิดาตนที่มีแต่ความสำนึกผิดบาปทันใดนั้นหนุ่มนักพรตก็นั่งลงพนมมือ แล้วหันหน้าไปทางหลวงพ่อคำปันพร้อมกับท่องคาถาออกไป อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอปาลาทังขมัทเมพันเต มะยากตัง ปุณณัง สามินา อนุโมทิตัพพัง แต่คาถานี้ไม่ใช่คาถาเปิดประตูนรกแต่อย่างใด กลับกลายเป็นคำขอบรรพชาเป็นพระภิกษุแทน ซึ่งหลวงพ่อคำปันก็เข้าใจได้ในทันทีว่า หนุ่มนักพรตนั้นตั้งใจที่จะบวชพระเพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับพ่อของตนนั่นเอง จากนั้นเปรตปอบก็หลั่งน้ำตาแห่งความปิติออกมา แล้วก็ค่อยๆนั่งคุกเข่าลงพนมมือ อนุโมทนาบุญกับลูกชายตน ก่อนที่ร่างจะค่อยๆสลายไป ยังนรกขุมใดขุมหนึ่ง และหลังจากหมดกรรมแล้ว ถึงจะได้เสวยผลบุญอีกครั้งในกาลข้างหน้าต่อไป